สาวไดเกียวในตำนาน ต้น รถเป็นอะไรอ่ะ ผ่านไป สามสิบ ปี ปัจจุบันเธอคนนี้เลิศมาก สาวไดเกียวในตำนาน ต้น รถเป็นอะไรอ่ะ ผ่านไป สามสิบ ปี ปัจจุบันเธอคนนี้เลิศมาก เป็นเซเลบริตี้ที่รู้จักดีในแวดวงสังคม เรียกว่าเป็นนางเอกโฆษณาในตำนานที่หลายคนยังจดจำได้จนถึงปัจจุบัน สำหรับสาวในโฆษณาน้ำมันเครื่องไดเกียว ซึ่งออกอากาศครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หรือเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ซึ่งสาวที่เป็นคนพูดประโยคฮิตตลอดกาล ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่ใช้น้ำมัน ทู ที ดี ดี ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวกันทั้งนั้นแหละ นั่นก็คือ ปุ๊ก โชติกา อนันต์พรพิมล ปุ๊ก โชติกา อนันต์พรพิมล เป็นทั้งเพื่อนรักและผู้จัดการส่วนตัวของสาวเก๋ชลดา เรียกว่าเป็นสาวในตำนาน วงการโฆษณาไทยที่ยังโลดแล่นอยู่ ไม่ใกล้ ไม่ไกลวงการบันเทิง เป็นเซเลบริตี้ที่รู้จักกันดีในแวดวงสังคม มีธุรกิจส่วนตัวหลายอย่าง เรียกว่าทั้งสวยทั้งรวย แถมยังใจบุญ เพราะเธอเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของ มูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา มาตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี